ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับปันปัน Channel นะครับ โอเค วันนี้เรายืมสถานที่ห้องเบสครับ ในการทำงานในวันนี้ เราเปลี่ยนแบต iPhone 6 กัน อันนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้นะ นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันว่าผมจะเปลี่ยนยังไง นี่สภาพแบตที่ยับเยินครับ ที่ออกมาจากเครื่อง iPhone 6 ไปดูกันเลย ก็คือเคยไปเปลี่ยนที่ร้านน่ะ มันประมาณ 800 ถึง 900 บาทนะครับ มันก็เปลี่ยนง่ายๆเองครับน็อตไม่กี่ตัวเนาะ เนี่ยดูแบตผมบวมครับ เห็นไหม เครื่องยังใช้ได้นะครับ แต่ผมเสียดาย เห็นไหม มันดันจนหน้าจอออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัส เห็นไหม ไม่เห็นเนาะ แต่รู้ว่าแบตมันบวมออกแล้วกันครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมซื้อแบตมา จำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่100 กว่าบาท เกือบ200 ผมซื้อมา2อันไงก็คือแบต iPhone 5 กับแบต iPhone 6 ผมก็เลยจำไม่ได้สับสนราคาอยู่ โอเค อันนี้นะครับ แบต นี่ ที่เราจะเปลี่ยนกันในวันนี้ ห่อเป็นซองแบบนี่ครับ ห่อมาให้เป็นซองประมาณนี้ ซองกระดาษมีการกระแทกบับเบิ้ลอยู่ข้างในครับ ก็มีอะไรบ้างเทหมดเลย โอเคหมดละ ก็มี ชุดกุญแจชุดไขควงของเขา อันนี้สติกเกอร์ Shopee ไม่เกี่ยว อันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันน่าจะเป็นกาวติด อย่างนี้เลย น่าจะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ โอเค วิธีการเปลี่ยนอย่างแรกเลยครับ เดี๋ยวนะ ผมขอเอาอุปกรณ์มาเท ว่าเขาให้อะไรเราบ้าง ไขควง บาแบน 1ตัว ผมดูผ่านกล้องไม่เห็น แฉกน้อย มือ ผมก็ไม่รู้หรอกนะ โอเค อันไหนหมุนได้เราก็จะหมุนนะครับ เป็นไขควง รูปดาว รูปอะไรต่างๆ นี่นะครับ เห็นไหมว่ามันจะเป็นดาวนะครับ เป็นแฉกดาวเนาะ ถ้าผมดูก่อนนะ น่าจะอันนี้แหละ โอเค ตัวนี้ครับ ไขได้ ไขตูดก่อน ที่ตูด iPhone น่ะจะมีน็อต2ตัวนะครับ มันไม่มีตัวคีบมาเนาะ มีแค่ไม้งัด เราต้องใช้เล็บเกี่ยวออกมา ที่สำคัญครับ น็อตมันวางไว้ดีๆครับ น็อตแต่ละตัวของ iPhone มันจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ เราเปิดอีกตัวหนึ่งออกมา โอเค ตัวไหนใส่ตรงไหนก็วางไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวค่อนข้างเล็กเนาะ นี่นะครับ ใช้ตัวดูด โอเค โอเค พร้อม แปะ นี่ เห็นไหมครับ หลุดแล้วนะเนี่ย แต่คือ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ที่ก่อน เราวางเครื่อง แล้วเรายกฝาขึ้นครับ นี่ โอเคครับ เห็นไหม นี่แบต ผมเคยเปลี่ยนแบต1ครั้งนะครับ นี่เขาติดสติกเกอร์ร้านของเขาไว้อยู่เนี่ย หมดประกันแล้วล่ะ อุ้ย ระวังหน้าจอหลุดนะครับ เอาอะไรมาบังไว้กันไว้ นี่บับเบิ้ลบี ชิง ฟังหน่อยนะบี อ้าวไขออกครับ ค่อยๆระวัง โอเค ไขควงที่ให้มามันไม่ดูดนะครับ ตัวคีบก็ไม่มี ตัวนี้งัด ที่จริงมันต้องมีตัวคีบนะครับ ถ้าเป็นร้านแบบมืออาชีพ เขาจะมีตัวไว้คีบ แต่ผมเอาออกละ ตัวนี้เป็นตัวสั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะวางไว้ข้างบน เห็นไหมตรงนี้ ตัวนี้เดียว แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย มันติดไอ้ใบประกันเหนียวๆไว้มองไม่เห็นเนาะ ต้องขูดออกนะครับ ไป ถ้าจำไม่ผิดประมาณ890 บาทนะครับ ที่ไป ให้ร้านเขาติดให้ แต่ซื้อแบตมาผมตีแค่200ถ้วนแล้วกัน โหร้านได้กำไรไปเท่าไหร่ครับ600 700กว่าบาทนะครับ600กว่าบาท น็อตตัวนี้ ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ เราจำให้ได้นะว่าเราถอดมาจากตรงไหน น็อตตัวนี้ผมถอดมาจากตรงนี้น็อตตัวนี้ผมถอดมาจากตัว ฝาบน ผมจะมองยากหน่อยครับ เพราะว่ากล้องบังหน้าผม แล้วก็น็อตอีก2ตัวคือตรงตูด เนี่ยแบตผมมันบวม ตอนที่ชาร์จไฟมันบวมแบบจะระเบิดเลย แต่พอผมเลยเลิกชาร์จไฟมาประมาณ3วันมั้ง เนี่ยผมเอาออกมันยุบลงไปคืนเนี่ย เสร็จแล้ว เรางัดออกไม่งัดหรอกแค่แตะๆมันก็หลุดแล้วครับ มันจะเป็นแผงปิดตรงนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ ลองของ นี่ เห็นไหม มันเป็นแค่แผ่นวางไว้ครับ ตอนแรกเราก็กลัว แต่ตอนนี้คือไม่ได้กลัวอะไรแล้ว ดูแล้วมันง่ายๆ แล้วก็มันจะมีขั้วแบตครับ เดี๋ยวเราโฟกัส นี่ ขั้วแบต นี่ เสร็จแล้วก็งัดออกเลย งัดไม่ขึ้น เหมือนมันติดอะไรไว้ไม่รู้อะดำๆเห็นไหม นี่หลุดแล้วครับ นี่เห็นไหมผมงัดออกมาแล้ว มันแค่วางไว้เฉยๆครับ แล้วเราก็งัดแบตออก ใต้แบตมันจะมีกาวอยู่นิดนึงครับ ที่ร้านเขาติดมาให้ เราก็ค่อยๆเซาะ ของอันเล็กๆ อันเนี้ยไม่ต้องกลัวนะครับ เอาออกได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นแค่แผ่นกาวครับ มันไม่มีอะไรผมดูมาแล้ว เพราะว่า ร้านเขาจะติดกาวกับแบตเราไว้ ไม่ให้แบตเราขยับ บางร้านเนี่ย กาวแน่นมาก โอ้แน่นจริง ครับผม นี่นะครับ แบตสภาพแบต มันติดกาวสองหน้าครับ มันติดทั้งก้อนเลยไงมันเลยเหนียว ที่จริงมันต้องติดแค่แถบนี้แถบนี้หรือแถบนี้แถบนี้ นี่ครับ โอ้ยังเหนียวอยู่เลยผม ตอนแงะระวังตรงนี้นะครับ นี่ แต่แผ่นอันเนี้ยไม่มีอะไรเลยเห็นไหม นี่ของเรา แกะเปลือกก่อน นี่ เราดูอย่างอันเก่ากันนะครับ อันนี้เราจะมาด้านข้างตรงนี้ อันนี้เราจะวางตรงนี้ นี่ดัดให้ตรง โอเค เดี๋ยวมันมีกาวมาให้ด้วยนี่ เอาบับเบิ้ลบีเหยียบ แต่อันนี้ก็เหนียวอยู่นะ กาวที่มันยังเหนียวอยู่เลยติดดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลอกดูก่อนเนาะ ใช่กาวไหมกาวจริงด้วย อ๋อเป็นแค่สองแถบเองครับ นี่ เราต้องดูก่อน ให้ตรงเราจะวางอย่างนี้นะ เสร็จแล้ว แล้วก็กลับด้าน เอาอันนี้ครับวาง นี่วางไปเลย โอเคปิด โอเค ติดเรียบร้อย เราทำไงต่อดึงมั้ง เอ้าไม่เห็นออก อ๋อนี่ ลอกอีกมันมีตัวลอกอีกนะครับ นี่ อ๋อเป็นตัวเหนียวทั้งแผ่นเลย อ๋อนี่ไงไว้ดึง ไอ้ตัวยาวๆนี่ไว้ทำไมอ่ะ มันต้องมีเหตุผลสิ แต่ผมไม่รู้ผม อันนี้ผมไม่รู้นะผมตัดออกดีกว่า ผมกลัวมันจะไปทับบอร์ดตรงเนี้ย ลุ้นไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเคยเปลี่ยนครั้งแรก แล้วก็เอาแผ่นสีดำนี้เห็นไหมเอาไปวางล็อกมันจะเป็นมีล็อกของมัน นี่ครับ เรียบร้อย แน่นตึ๊บ ไม่หลุด โอเค perfect เสร็จแล้วแผงเหล็กครับกลับที่เดิม นี่เลย เพื่อกด ขั้วแบตของเราไว้ไม่ให้เขยื้อน อ้าวแล้วไขควงตัวไหน อ่ะตัวนี้แหละ เอาครับ มือผมอาจจะบังไปมานะครับ อันนี้คือ น็อตตัวบนนะครับ ไขควงมันไม่ดูดเลย มันไม่ดูดน็อตนะครับ เนี่ย มันไม่ดูดหัวน็อต มันเป็นไขควงแถมเนาะ นี่ แล้วผมวาง โอเค เราขันลงไปเลยครับ แต่ขันหลวมๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปล็อก เรามาใส่ตัวนี้ก่อนอีกตัวหนึ่งอะ ไขควงผมมันไม่ดูดเนาะ ผมต้องวาง โอเค ที่ผมบอกว่าขันหลวมๆก่อนเราเพื่อ เราจะได้ขยับได้ นี่ลงไป อันนี้ก็ขันลงไป โอเค เราขันแค่พอ ไม่ให้มันหมุนได้ก็พอครับ นี่โอเคนะ เรียบร้อย โอเค โอเคครับ ผมยกซูมดูใกล้ๆนี่โอเคเราเก็บงานของเราเรียบร้อยแล้ว ระวาง ฟืบ iPhone นี้เป็น iPhone Refurbished นะครับ จำได้ไหมที่ผมเคยรีวิวไปถ้าใครเคยดูช่องผมนะ เรียบร้อย ไม่ได้อีกปิดยากอ่ะ ใช่งานง่ายๆนะ iPhone น่ะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆปิดนะ โอเคเราวางไว้ตรงล็อกเองครับ เอาไม่ลงอีก โอ้ย ทำไมช่างทำมันดูง่ายจังเลยอะ ว่าไหมเพื่อนเพื่อน อะไรอีกแล้วเนี่ย อ๋อเอาหัวลงก่อนนะ อ๋อผมปิดสูตรเองครับ เราต้องเอาหัวลงก่อนนะครับ ไม่ลงครับ อ๋อขออภัยครับ มันปิดแล้วล่ะมันลงแล้วง่ายๆแหละครับปิดวางมามันก็ลงของมันเองเลย แต่ที่มันดูเหมือนมันไม่ลงนะครับ มันเป็นฟิล์มครับ ฟิล์มเนี่ยเห็นไหมแต่จริงๆอ่ะฝา iPhone มันลงไปแล้วครับ โฟกัสกล้องเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวนะครับ มันลงไปแล้วแต่ที่เห็นเพื่อนๆเห็นเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับมันเป็นฟิล์ม เนี่ย เนี่ยเป็นฟิล์มครับ เพราะว่าเนี่ยฟิล์มแผ่นเนี่ยแผ่นดำๆผมใช้ฟิล์มแบบเต็มจอครับ อันฟิล์มผมก็ซื้อมาเองครับเนี่ยผมปิดเพื่อความมั่นใจ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราใส่น็อตอีก2ตัว ไอ้ตรงตูดมันจะเป็นไขควงไอ้นี่นะครับเป็นรูปดาวอ่ะผมไม่รู้ว่า มันเรียกว่าอะไร โอเคถูกแล้ว อีกตัวหนึ่ง ไขควงผมมันไม่ดูดเนาะผมเลยต้องเอามือกรอก เรียบร้อย โอเค ติดเครื่องติดไหมเนี่ยทีนี้ มันชาร์จแบตมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ อ้าวติด ตึดึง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  นี่ก็โอเคนะ200 บาทเอง เดี๋ยวผมจะแปะราคาผมจะเขียนราคาไว้ให้ดูนะผมซื้อมาเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยรอดูเครื่องเปิด อันนี้ดึงจุกขึ้นตรงนี้ นี่ รหัสผม เอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมกดลืมอัดหน้าจอ โอเคครับ โอเคนะเดี๋ยวกดโฟกัสนิดนึงโอเคมันจะมืดนะ โอเคเช็คสุขภาพแบตนะครับ เมื่อกี้กดเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่แบตเตอรี่แล้วก็ มาที่เช็คที่สุขภาพของแบต โอเคแบตที่เราได้มา 100% เต็ม ไม่มีเสื่อมคุณภาพนะครับเขาบอกว่าแบตของเขาคือรับประกันคือ 100% เต็มทุกก้อนโอเคครับนี่ทำงานเต็มที่ 100% เต็ม โอเคครับตรงนี้เราใช้งานได้ปกติผ่านนะครับนี่คือ iPhone จริงๆ iPhone 6 นี่คือแบต ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไป นี่คืออาการแบตบวมนะครับจนเนี่ยอันเนี้ยมันยุ่ยมันพองเนี่ยเหมือนมันผมจับดูแล้วเหมือนมันจะแตกใส่มือตลอดเลย บับเบิลบี หลบหน่อย นี่บับเบิลบี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง หมีมีของเลยนะครับอันนี้จะเป็นรีวิวของเล่นนะครับของน้องชายผม ผมเข้ามาใช้ห้องเขาครับ นี่จะเป็นรถเป็นอะไรเงี้ยเขามารีวิว ของเรามาในเรื่องของเราต่อ นี่ครับผม เรียบร้อย ประหยัดไป600 กว่าบาทครับ เพื่อนๆก็ทำเองได้ อุปกรณ์คือมีนี่ปิ๊กตัวงัด ตัว ดึงหน้าจอตัวงัด โอเค พอผมเปลี่ยนเครื่องแล้วผมใช้ Galaxy A50 นะครับตอนนี้ที่อัดหน้าจออยู่ อัดถ่ายวิดีโออยู่โอเคนี่ครับเครื่องมือที่เขาแถมมา ครับ DIY เลยครับทำเองได้ง่ายๆทุกอย่างตอนนี้ความรู้มีอยู่ใน YouTube มีอยู่ในFacebook มีอยู่ใน Google ครับเพื่อนๆลอง search หาดูได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ครับผมมาอีกห้องนึงนะ แบตชาร์จเข้าปกตินะครับ นี่ โอเค แบตชาร์จเข้านะครับเมื่อกี้แป๊บเดียวขึ้นมา 2% ละชาร์จเร็วอยู่ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปอย่าลืมติดตามนะครับจะมาเปลี่ยนแบต iPhone 5 ครับ 5S เอาเป็นว่าแบตบวมแล้วกันครับตรงนี้ ฟังเสียงดิ นี่นะครับแบตบวมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับแบต iPhone 5S 5S ผมเป็นสาวก iPhone นะครับ iPhone 5S iPhone 5C iPhone 6 พี่เราเพิ่งเปลี่ยนแบตไป 5C แบตหมด อันนี้ก็แบตเสื่อมแล้วนี่ก็แบตเสื่อมแบตเสื่อม3เครื่องเลย โอเคครับสวัสดีครับ